เข้าขั้นตำนานทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนครับสำหรับธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนะครับโดยในเกมนัดถัดไปนะครับที่จะพบกับทีมชาติโอมานในเกมเอเชียนคัพในวันอาทิตย์นะครับเจ้าตัวก็จะเล่นเกมที่100ให้กับทีมชาติไทยนะครับสำหรับเจ้าตัวสถิติในการลงเล่นนะครับ โดยเจ้าตัวนะครับครั้งหนึ่งครับใครจะรู้นะครับว่าครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยจะประกาศเลิกเล่นทีมชาตินะครับเนื่องจากเหตุการณ์การโดน2ใบแดงใน เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมที่พบซาอุและอีกวันเจ้าตัวก็บินมาช่วยในเกมฟุตบอลซีเกมแล้วเจ้าตัวก็โดนใบเหลืองแดงอีก1ใบทำให้เจ้าตัวนั้นท้อไปครับจน แทบจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปนะครับแต่ก็ได้คุณพ่อของพี่อุ้มนะครับ แล้วก็ คุณเนวินประธานสโมสรของบุรีรัมย์นะครับพูดปลุกใจให้เจ้าตัวกลับมารับใช้ทีมชาตินะครับแล้วก็เจ้าตัวก็พิสูจน์ตัวเองนะครับจนกลับมาติดทีมชาติไทยในยุคของพี่ซิโก้แล้วก็ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ AFF Suzuki ได้ครับแล้วก็ย้ายไปเล่นกับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้แชมป์เจลีกนะครับโดยผมติดตามมาครับประมาณ13ปีนะครับพี่อุ้มนี่เป็นไอดอลของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอลที่ถือว่าทุ่มเทเกินร้อยแล้วก็มี character ส่วนตัวที่ถือว่าสุดยอดมากๆครับมีความเป็นผู้นำสูงนะครับถึงแม้ช่วงจะเป็นวัยรุ่นนะครับก็มีการใช้อารมณ์ที่นิดนึงครับตามภาษาวัยรุ่นแต่ก็ถือว่ากลับมาได้ครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆเสมอมาครับแล้วก็เกมต่อไปนะครับก็จะเป็นนัดที่100ก็ฝากพี่ๆน้องๆเชียร์ทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ขอให้เป็นเกมที่ดีของพี่อุ้มในเกมนัดที่100ของเจ้าตัวครับก็ถือว่าเป็นตำนานอีกหนึ่งคนนะครับที่รับใช้ทีมชาติไทยครบ100นัดนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกพี่โก้ดัสกรอะไรพวกนี้พี่ซิโก้ครับที่เล่น100นัดขึ้นไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่อุ้มนะครับซึ่งเป็นไอดอลของผมนะครับผมก็เริ่มเล่นฟุตบอลแล้วก็มีพี่อุ้มเป็นไอดอลครับตั้งแต่สมัยม.ปลายเลยก็ดูพี่อุ้มมาตลอดตั้งแต่สมัยพี่อุ้มเป็นดาวรุ่งจนประสบความสำเร็จคว้าทุกแชมป์ในการเล่นของเจ้าตัวในระดับสโมสรนะครับก็สู้ต่อไปครับผมไอดอลของผมธีราทรพี่อุ้มโกอุ้มของเราสู้ๆครับ เข้ารอบให้ได้ครับแมตช์ต่อไปเจอโอมานเราก็ขอแค่เสมอเราก็สามารถเข้ารอบต่อไปได้ในการเป็นอันดับ2แล้วก็ไปลุ้นนัดสุดท้ายในการเจอกับซาอุนะครับผมไงก็เชียร์กันต่อไปครับผมทีมชาติไทยเราต้องเข้ารอบครับผมไทยแลนด์สู้ๆครับช้างศึก